มาแล้วกินมุงกิด้วยกัน มุงกิ อันนี้เขาเรียกโดนัทเขาเรียกมุงกิที่นี่เนาะ มุงกิขนมโดนัทก็มุงกิพระก็มุงกินั่นแหละ กินเสร็จค่อยไปเช็ดมัน ก็เล่นคลุกน้ำตาลซะ มันจะหกใส่รถเลอะรถเอา วางจักรยาน ร้านอาหารพวกเอเชียร้าน ขายอาหารเอเชียจะอยู่จุดนู้นค่ะ ร้านอาหารเอเชียจะอยู่จุดนู้นค่ะพี่ๆน้องๆมองเห็นอยู่โน้นนะคะ อันนี้เราเข้ามาในตัวเมืองแต่ ตัวเมืองมันจะไม่แออัดค่ะพี่ๆน้องๆอยู่ที่นี่ จะเป็นเมืองเล็กๆ เป็นภาคกลางของประเทศฟินแลนด์ค่ะเมืองยูวัสกุลา อันนี้ก็วงเวียนอีกวงเวียนหนึ่งค่ะอยู่ที่นี่เขาจะใช้ถนนเป็นวงเวียนซะส่วนใหญ่ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ ดูซอยดูซอยลงบ้าน ทางลงไปบ้านยายสนดูค่ะพี่ๆน้องๆเละตุ้มเป๊ะหมดเลย อันนี้ขี้โคลนน้ำแข็ง เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆ ชีวิตในต่างแดนชีวิตของคนที่นี่เนาะค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเราอยู่สองตายาย อยู่กันประมาณนี้แหละค่ะ ตะกร้าฟืนก็เตรียมไว้รอแล้วค่ะ บ้านของพวกเราจะเป็นประตูสองชั้นค่ะพี่ๆน้องๆเราเข้าไปเดี๋ยวยายสนยืนรอก่อนเพราะว่าคุณตาเข้าไปแก ต้องถอดรองเท้าเปลี่ยนเสื้ออีก เราจะเข้าไปชั้นแรกเราจะมีที่ แขวนเสื้อผ้าแล้วก็ พวกรองเท้านะคะ ชั้นที่สองก็จะเป็นเข้าไปข้างใน ไม่งั้นความหนาวมันจะ เข้าไปถึงข้างในค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่ามันจะเก็บไม่อยู่ แล้วก็ความอุ่นก็จะออกมาด้วยค่ะถ้าประตูชั้นเดียวนะคะนี่จะเป็นประตูชั้นที่สองของเราค่ะพี่ๆน้องๆ นี่แหละค่ะทางเข้าบ้านของเราพอเราเข้ามาเราก็จะเอาเสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าบ้าน เข้าไปข้างในเนาะค่ะ บอกคุณตาเดี๋ยวฉันรีวิวได้ไหมฉันหิวแล้วฉันหิวแล้วได้ปลามาตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็10 กว่ายูโรหน่อยๆเราก็ได้ของมาเยอะเลยค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะคุณตาก็หิวใหญ่เลย อันนี้เราได้ ฮอทดอกมา2 แพ็ค เพราะว่าคุณตาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวไปอีกได้นม1 กล่อง แล้วก็หมู3 ชั้นค่ะหมู3 ชั้นอันนี้อุ้ยทำไมหมูแพงจัง5 ยูโรกว่า อันนี้ หมูตั้ง5 ยูโรกว่าพี่ๆน้องๆอันนี้หมู อันนี้ส้มกิโล หนึ่งก็40 กว่าบาทค่ะพี่ๆน้องๆส้มนี่ถือว่าถูกอยู่นะคะเนาะ อันนี้มะเขือนี่จะแพงมะเขือโลหนึ่ง6 ยูโร มะเขือแพงค่ะมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีแอปเปิ้ล4 ลูกนี่เท่าไหร่ แอปเปิ้ล4 ลูกเราได้มาแอปเปิ้ล4 ลูกก็ ไม่ถึง1 ยูโรค่ะไม่ถึง1 ยูโรยูโรก็37 บาทเนาะค่ะพี่ๆน้องๆอันนี้ก็ตกกับลูกละ10 บาทเท่าๆกับบ้านเรานะคะก็ไม่ถึงกับแพง แต่ข้าวสาร2 กิโลเกือบ3 ยูโรค่ะ หาข้าวสารไอ้ที่ว่าบ้านเรากินไม่มีพวกข้าวมะลิอันนั้นน่ะอร่อยไม่มีค่ะข้าวขาดตลาด อันนี้พวกหัวหอมค่ะยายสนจะซื้อแบบมันไม่มีหอมแดงบ้านเราเนาะค่ะพี่ๆน้องๆก็เลยใช้หอมแดงตัวนี้แทน หอมของเขาอันนี้ก็ประมาณกิโล อันนี้ยูโรกว่าๆค่ะยูโรกว่าๆ1 ยูโรก็36 37 บาท ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่แพงไข่ไก่ตกฟองละ10แล้วค่ะ10 กว่าบาทหน่อยๆไข่ไก่แพงแล้วค่ะ มันก็มีหลาย หลายที่ว่าเขาส่งมาเนาะค่ะ มันก็มีหลายยี่ห้อหลายบริษัทส่งมาเนาะค่ะ พวกนี้พวกไข่ไก่มันก็จะมี แต่อันนี้แหละถูกสุดแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆตกลูกละ10 บาทของบ้านเราค่ะ คุณตาบอกว่า เอาไปนี่หัวปลายายสนชอบ อุ้ยเห็นว่าให้หัวปลาก็จะแทะเอาเนื้อจนหมด ก็ให้หัวปลายายสน ก็เห็นว่ายายสนชอบกินหัวปลาค่ะพี่ๆน้องๆแมวในบ้านแมวจำบ้าน มากินด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆ ได้ข้าวแข็งมาผสมกับข้าวมะลิพอดีเลย อันนึงแข็ง อันนึงอ่อน ถ้าหากจัสมินรีสิ เดี๋ยวเอากรรไกร มันจะเป็นข้าวมะลิอันเก่าที่เราเหลือเนาะค่ะเนาะหลังจากยายสนไปไทยกลับมายายสนซื้อไว้5 กิโล กลัวเงินหมดพี่น้อง กลับมาจะไม่มีข้าวกิน แม่นจริงๆพี่น้อง20 บาท 20 บาท เอ้ย20 ยูโรล่าสุด อุ้ยตาย ลืมไปร้านขายยา เห็นไหมคะ อันนี้จะข้าวจะเม็ดออกสีเหลืองๆค่ะพี่ๆน้องๆ อันนี้จะเม็ดออกสีเหลืองๆ จะแข็งค่ะข้าวอันนี้จะแข็ง แต่ก็ดีกว่าไม่มีกิน <laughs> ข้าวขาดตลาด ข้าวมะลิขาดตลาด เหลือแต่อันนี้จะเป็นข้าวพวกแบบ ข้าวแขกนะคะ มันจะแข็ง แล้วยายสนก็เอามาผสมกัน มาผสมกันค่ะ จัสมินรีสิ กับข้าวแข็ง เดี๋ยวเรามาผสมกันเป็นสองสีเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เราก็มีข้าวกินแล้ว อันนี้ก็อยู่ได้หลายวันค่ะพี่ๆน้องๆ5 กิโล เพราะว่ายายสนจะส่วนใหญ่ยายสนจะกินเป็นเส้นเส้นมากกว่าข้าว เพราะว่าพวกเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน เส้นมาม่า เราจะมีทุกเส้นค่ะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันหนาว อยู่ที่นี่อากาศมันหนาวแล้วทีนี้ก็อยากจะซดแบบน้ำร้อนๆนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ ก็เลยจะกินเส้นซะมากกว่า ส่วนใหญ่กินเส้นมากกว่าข้าวเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ แล้วทีนี้มันก็ง่ายด้วยเวลาต้มซุปให้สามีอย่างกันนี้เราก็แบ่งมาหม้อเล็กๆ แล้วเราก็เอาพวกเส้นหมี่เส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรใส่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ ค่ะคลิปนี้ก็จะยาวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ